ตอนนี้มาอยู่กับน้องนักแสดงหลายๆคนนะครับไปรู้จักท่านแรกก่อนเลยครับ
ครับก็สวัสดีครับผมก้องวีระเดชเตชะพัทวีครับก็เป็นน้องใหม่ในค่ายนี้ครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเค้กณฐากรนิยมกูลนะครับ เป็นนักแสดงจากค่ายมหามงคลฟิล์มครับ
สวัสดีค่ะ สุริสารวดีค่ะ นักแสดงจากค่ายมหามงคลฟิล์มค่ะ และเป็น brand ambassador ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มารับรางวัลในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟองเบียร์นะคะ เป็นพิธีกรค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งนักแสดงของค่ายค่ะ
โปรเจกต์ซีรีส์นี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วคะ แล้วความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ถ่ายทำไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะ on air ในช่วงของปีหน้าได้เลยครับ
ปีหน้าประมาณเดือนไหนคะที่เราจะได้ดู
อ่าถ้าเป็นละครซีรีส์ไต้หวันก็จะประมาณเดือนกรกฎาคมในช่วงของ celebrate ของในหลวงเลย เพราะว่า สองเดือนแรกเราจะมีเวลาสำหรับการที่จะต้องมาแปลเป็นภาษาแมนดารินด้วยและภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็มีการโปรโมทในต่างประเทศด้วย แล้วก็ในส่วนของละครเงาจันทร์ปาฏิหาริย์ก็น่าจะเปิดกล้องนะครับไอ้ปิดกล้องในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ on ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมครับ
ความน่าดูของซีรีส์เรื่องนี้น่าดูยังไงคะ
เรื่องไหนคะเรื่องไหน
สานสัมพันธ์ไทยไต้หวันค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเราของบรรพบุรุษที่จะให้โน้ตฮาวเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ส่งต่อความดีเรียกว่ารุ่นต่อรุ่น แล้วก็เอาเรื่องของรัชสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังว่าในยุคนั้นเนี่ยชาวต่างชาติที่เข้ามาพึ่งพาพระบรมโพธิสมภารในยุคนั้นน่ะทำอะไรบ้าง เพื่อจะจะลงความดีแล้วก็เอาละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าส่งต่อความดีสู่รุ่นต่อรุ่นต่อไปครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆละครที่กำลังรอละครเราซีรีส์เราบ้างคะ
ครับก็ติดตามชมครับละครค่ายมหามงคลฟิล์มครับมีสิ่งดีๆมามอบให้กับแฟนๆผู้ชมตลอดเวลาเลยครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของค่ายได้ที่ไหน
ได้ที่เพจมหามงคลฟิล์มครับแล้วก็ YouTube ของค่ายมหามงคลฟิล์มแล้วก็ทางททบห้าช่องเก้าแล้วก็ช่องอมรินทร์ทีวีครับสามช่องนี้ดูติดตามทางช่องทางต่างๆที่ on air ต่อไปครับ
น้องๆล่ะคะติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างของน้อง
เพจเอาเอาเอาเฟซบุ๊กแต่ละคนง่ายๆ
Facebook สุริสารวดี Singing ค่ะ และ ไอ จี สุริ underscore สารวดีค่ะ
สำหรับฟองเบียร์นะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook เอ็ม ซี ฟองเบียร์ ซี ไอ เอ ค่ะ เป็นเพจพิธีกรนะคะ หรือถ้า Instagram ค่ะ F O N G ฟอง underscore B W E R B R underscore C I A ค่ะ
ครับถ้าเป็นของก้องนะครับก็จะเป็นเหมือนกันทุกอันเลยครับก็เป็น ไอ จี Facebook นะครับแล้วก็ TikTok ก็จะเป็นก้องนะครับ K O N G แล้วก็ วีระเดช W W E R A D E T ครับนามสกุลก็ T A E C H A P E C H ครับผมครับ
ครับ ถ้าเป็น Facebook ของเพลงนะครับ ก็จะเป็นน้องเค้กแล้วก็เว้นวรรคประสบผลครับ ส่วน ไอ จี ก็จะเป็น C A K E N T K underscore ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวนิดนึงครับน้องติดงานนะครับ
โอเคโอเค
สามสองหนึ่งครับ